เล่นรุกคาดบู๊สนานจนได้เรื่องสำหรับสาวเชียร์ฑิฆัมพรที่ล่าสุดยังไม่เข็ดเตรียมมีละครบู๊ต่ออีกเรื่อง
แว่วๆมาว่าจะเป็นละครบู๊ของทางช่อง 7 ยังไม่สรุปว่า character แบบไหนจะได้บู๊มากน้อยแค่ไหน
ว่าแต่แบบห่างหายไปสวยขึ้น
ค่ะก็คือพอมีเวลาว่างอะค่ะ มีเวลาพักผ่อนก็จะแบบว่าเข้าสปา ก็เชียร์จะชอบทำสครับมากๆเลยค่ะ จะชอบขัดผิวด้วยช็อกโกแลตที่เนื้อครีมเนี่ยผสมกับเกล็ดช็อกโกแลตแทนมาจากฝรั่งเศสเลย ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ขาวเนียนใสไร้จุดด่างดำแล้วก็ทำให้ดูขาวผ่องอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณกนกพรหรือพี่ต้อยค่ะ จะมาบอกเทคนิคในการดูแลผิวค่ะ
วันนี้ก็อยากจะแนะนำเรื่องช็อกโกแลตสครับหรือว่าเสริมผิวสวยด้วยช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตตัวนี้เนี่ยเรานำมาผสมในครีมสครับผิว ซึ่งจะมีเกล็ดของช็อกโกแลตด้วย เพื่อสครับเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยหลุดลอกออกไป จากนั้นในตัวช็อกโกแลตเองจะมีวิตามินหลายตัวนะคะจะเสริมผิวให้สดใสนุ่มนวลยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะพัน wrap ด้วยผ้าห่มไฟฟ้าเพื่อให้ครีมช็อกโกแลตตัวนี้ซึมลงไปในผิวด้วย เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผิวก็จะนุ่มเนียนสดใสนะคะ
สนับสนุนโดย Princess Beauty Center.